สวัสดีค่ะ นาทีบันเทิงวันนี้ขอเริ่มที่ข่าวดีของแอ๊ค โชคชัยที่ตอนนี้กำลังจะได้เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วเลยค่ะ
หนุ่มกตัญญูแอ๊ค โชคชัยซื้อที่ดินจำนวน1ไร่ที่จังหวัดปราจีนบุรีบ้านเกิด สร้างรีสอร์ทและร้านอาหารไว้ให้เป็นธุรกิจของครอบครัว พร้อมเดินหน้าลุยงานอย่างหนักเพื่อนำเงินไปก่อสร้างให้ได้เสร็จตามความฝันค่ะ
กำลังเขียนแปลนอยู่ครับ คงจะได้ก่อสร้างเร็วๆนี้แล้วครับ แค่ค่าเขียนแบบแล้วก็ค่าอะไรนี้ก็โดนไปแบบเยอะมากแล้วครับ คือเราด้วยมือใหม่เราไม่เคยทำอะไรพวกนี้แบบจริงจัง พอได้มาทำเราก็ถึงรู้ว่าอ๋อตัวเลขมันเยอะขนาดนี้นี่เอง <laughs> ก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ตั้งใจไว้แล้วก็ต้องทำครับ
นอกจากรีสอร์ทที่กำลังก่อสร้างแล้วหนุ่มแอ๊คเขาก็ยังมีธุรกิจร้านกาแฟแล้วก็สวนแคคตัสเป็นของตัวเองด้วย โอ้โห เรียกว่าเก่งจริง ๆ เลยเลยค่ะ ส่วนตอนนี้เปลี่ยนอารมณ์มาที่เรื่องสุดตื่นเต้นของเฌอเบลล์ ลัลณ์ลลินกันบ้างค่ะ เธอจะมาเล่าประสบการณ์เฉียดตายที่เกิดขึ้นในกองละครดงพญาเย็นให้เราฟังกันค่ะ
เฌอเบลล์ ลัลณ์ลลินเล่าเบื้องหลังการถ่ายทำฉากใต้น้ำที่ต้องยกกองไปไกลถึงถ้ำฐานลอดจังหวัดกาญจนบุรี แต่กลับเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเมื่อฝนตกหนักจนเกือบปิดปากถ้ำทำให้ทีมงานและนักแสดงต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นเลยล่ะค่ะ
เราก็ถ่ายเราอยู่ในถ้ำเราไม่ได้ยินเสียงฝนเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็แบบว่าลมพัดอะไรปกติสักพักมีพี่เจ้าหน้าที่อุทยานมา แล้วบอกว่าต้องรีบออกไปแล้วเพราะตอนนี้ทางเข้าถ้ำกำลังจะท่วมไอเรานักแสดงอ่ะก็วิ่งออกไปก่อนแล้วเราก็ยืนลุ้นพี่ๆทีมงานอ่ะก็แบบว่าจะทันไหมจะทันไหมอ่ะคือเราอยู่ข้างในเราไม่รู้เรื่องจริง ๆ เลย
ไม่ว่าจะถ่ายทำกันกลางป่าหรือว่าในถ้ำแฟนๆ ก็สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาต่อกันที่ละครเล่ลวงกันบ้างค่ะ สาวออร์แกนราศีเธอจะมาเล่าถึงความยากของฉากปาร์ตี้ที่จะต้องเมาด้วยฤทธิ์ของยาเสพติดให้ฟังค่ะ
เราสองคนเป็นเพื่อนที่รักกันมาก คอยดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ออร์แกนราศีถึงกับเครียดเมื่อต้องเข้าฉากปาร์ตี้อัพยาในละครเล่ลวง
จนวันหนึ่ง
ถึงขั้นต้องไปหาข้อมูลเพื่อศึกษาอาการของคนเมายาเสพติดเพื่อแสดงออกมาให้สมจริงที่สุดค่ะ
แคทก็จากฉันไป เพราะว่าเธอเสพยาเกินขนาด
ก่อนที่จะมาถ่ายฉากนี้เราต้องไป search ข้อมูลมาก่อนว่ามันเป็นยังไงก็ตอนถ่ายเราก็มาฟังผู้กำกับอีกทีนึงคือเรามีข้อมูลของเราในระดับหนึ่งพี่หวอก็บอกว่าอยากได้แบบเหมือนหลุดเราก็แบบหลุดเลยแบบว่าแอบอัดไว้แล้วมาดูอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจตัวเองเลยแบบตายแล้วน่ากลัวมากหลอนมาก
ติดตามความสนุกของละครเล่ลวงได้คืนนี้เวลา 20:30 นนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้ว สวัสดีค่ะ